Blue System Technology One Stop Service and ไอ ที Solution ปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจในทุกอุตสาหกรรม การจัดการระบบ ไอ ที ที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้องค์กรสามารถดำเนินงานได้อย่างราบรื่น เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ บริษัท บลู ซิสเต็ม เทคโนโลยี หรือ บี เอส ที เป็นผู้ให้บริการด้านระบบสารสนเทศแบบครบวงจร โดยครอบคลุมตั้งแต่การพัฒนาและออกแบบระบบ การติดตั้ง การบำรุงรักษา ไปจนถึงการให้คำปรึกษา โดยทีมงานมืออาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านไอทีมากกว่า สิบห้า ปี บี เอส ที ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ สี่ ท่าน ที่มีความรู้และประสบการณ์เชิงลึกในอุตสาหกรรมนี้ เริ่มต้นจากการให้บริการด้านการบำรุงรักษา ไอ ที Infrastructure และได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้าน Enterprise ไอ ที Tools และ Utility จนกลายเป็นผู้ให้บริการระบบสารสนเทศแบบครบวงจร จุดเริ่มต้นและการเติบโต ในช่วงแรก บี เอส ที มุ่งเน้นการสร้างความเชื่อมั่นผ่านบริการด้านการดูแล และบำรุงรักษาระบบโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที เรามุ่งมั่นพัฒนาและให้ความสำคัญกับการทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทำให้ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในหลายอุตสาหกรรม เช่น องค์กรธุรกิจ งานภาครัฐ ธุรกิจการธนาคาร และค้าปลีก and Retail อุตสาหกรรมโรงงาน เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทลโก้ กลุ่มพลังงานและโครงสร้างยั่งยืน โดย บี เอส ที มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในด้านการจัดการระบบสารสนเทศ ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่มีคุณภาพ ด้วยความใส่ใจในทุกรายละเอียด ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบถ้วน ตรงจุด และครอบคลุม ในปี สองพันสิบห้า บริษัทได้ขยายหน่วยธุรกิจเพื่อยกระดับการให้บริการด้าน ไอ ที อย่างครบวงจร ห้า ประเภท เอ็ม เอ Maintenance Service Agreement บริการดูแลและบำรุงรักษาระบบ ไอ ที อย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น ดี อาร์ Cloud Relocation ครอบคลุมถึงงาน Cyber Security เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Outsource บริการจัดหาทีมผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของลูกค้าอย่างราบรื่น ดี อาร์ Cloud บริการระบบสำรองข้อมูลและการจัดเก็บบนคลาวด์ ปกป้องระบบและข้อมูลสำคัญ รวมถึงช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น ทำให้คล่องตัวในการดำเนินธุรกิจได้อย่างมั่นใจ Network Security Solutions บริการออกแบบ ติดตั้ง ป้องกันความปลอดภัย และดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์และเครือข่ายที่ทันสมัย เหมาะสมกับองค์กร Software Development บริการพัฒนาและติดตั้งซอฟต์แวร์ ที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของแต่ละธุรกิจอย่างตรงจุด โดย บี เอส ที มีเป้าหมายที่จะเป็นผู้ให้บริการแบบ One Stop Service เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าให้ครอบคลุมในทุกด้าน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บี เอส ที ได้ขยายธุรกิจเข้าสู่การให้บริการ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อตอบสนองความต้องการด้านพลังงานสะอาด ให้สอดคล้องกับแนวโน้มโลกที่มุ่งเน้นการใช้พลังงานทดแทน บี เอส ที พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันการใช้พลังงานสะอาดในประเทศไทย เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นถัดไป ในปี สองพันยี่สิบสอง บี เอส ที ได้ขยายขอบเขตธุรกิจเพิ่มเติมในด้าน เอ ไอ and ไอ โอ ที Solutions ก้าวสู่การเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยี พร้อมสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล และเพิ่มประสิทธิภาพในระบบอัตโนมัติ ให้ตอบโจทย์กับความต้องการขององค์กรในทุกๆ อุตสาหกรรม ปัจจุบัน บี เอส ที ได้ต่อยอดความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ด้วยการพัฒนา Data Center เพื่อขยายการให้บริการในลักษณะ Cloud Solution ที่ตอบโจทย์ตามความต้องการในโลกอนาคต ที่เพิ่มขีดความสามารถในอุตสาหกรรมด้านไอที บี เอส ที ยังคงมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง และต่อยอดความสำเร็จด้วยการร่วมมือกับคู่ค้าทางธุรกิจ รวมถึงสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศอีกหลายแห่งเพื่อให้ทุกการบริการของ บี เอส ที เป็นเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพธุรกิจของคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน Facebook Page Blue System Technology โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สอง ห้า ห้า ศูนย์ ถึง สาม